โอเคนะครับผมก็ สำหรับการแจกทูสัปดาห์นี้เนี่ยผมขอเปลี่ยนกติกานิดหน่อยนะครับผม เนื่องจากว่าเออนะ มันแจกง่ายเกินไปนะครับผม ก็คืออยู่ดีๆเนี่ยก็คือมีคนมา เออดู ดูแต่คลิปเออแจกทูนะครับผมผมก็เลยจะดักเพจหน่อยนะครับผม ก็คือ ผมจะมีคลิปตอบคำถามนะครับผมทุกสัปดาห์เลยนะครับผมฮึด อืมนะผมจะมีคลิปตอบคำถามทุกสัปดาห์นะผมใครตอบคำถามโดนใจก็ไปเลย ได้ไปนะครับผม แต่ละสัปดาห์เนี่ยผมกะว่าจะไม่ไม่ให้ซ้ำกันนะครับผม คนที่ได้ทูนะครับผม อืม ตอนนี้ เพราะว่าเออผมเนี่ยใกล้เปิดเออเทอมแล้วเออ ก็จะไม่ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับผมก็ จะอัดคลิปตอนวันเอออาทิตย์อะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็เอออาทิตย์เนี่ย ก็ต้องหนักคอมอีกแล้วนะครับผมมัน ก็คือผมใกล้เปิดเทอมแล้วนะครับผม มันต้องหนักคอมอีกแล้วเนี่ย แบบดองคลิปไว้เป็นสิบสิบคลิปเลยนะครับผม ก็ ผมดองคลิปไว้นั่นแหละนะครับผม โอเคเข้าเรื่องกันต่อนะครับผม ผมจะมีคำถามมาให้ตอบผมเกี่ยวกับเออเกมที่ผมแคสในแต่ละสัปดาห์นะครับผม ซึ่งเนี่ย เนี่ยผมก็ทำคลิปแบบเนี้ยแหละนะครับผม ไว้ให้เออคุณผู้ชมเนี่ย ตอบกันนะครับผม เฮ้ยเออเออเออเจ้าอย่ามาอย่ามาที่ฟาร์มค่อย ฟาร์มค่อยฟาร์มค่อยเยี่ยม นะครับผม เฮียก็จะทำเออพวกแบบนี้แหละนะครับผมให้คุณผู้ชมอ่ะมาตอบนะครับผมคำถามในคลิปนี้เลยนะครับผม โอเคคำถามเนี่ยจะขึ้นหน้าจอแล้วผมก็พูดนะครับผม คำถามในสัปดาห์นี้เนี่ย ถ้าคุณเจอ diamond แล้วเนี่ย คุณจะร้องอ่ะ คุณอ่ะจะจะดีใจยังไง จะบอกจะบอกอะไรนะครับผมกับ กับเกม Minecraft นะครับผม เกมผมก็เคยเป็นนะครับผมแบบโอ้ร้องพระเจ้าจอร์จนะครับผม คุณจะพูดยังไงเกี่ยว ตอนตอนแรกที่คุณเจอเพชรใน เซฟเซฟที่คุณเล่นอยู่นะ คุณจะพูดว่าอะไร <laughs> ก็นะครับผมสำหรับ เออ ใคร ใครที่ตอบโดนใจนะครับผมหรือว่าเออตอบ ตอบแล้วเนี่ยถูกใจคนหลายๆคนก็อย่าลืมเออกดไลค์คอมเมนต์นั้นด้วยนะครับผมเพื่อให้เออมัน ให้ผมเจอคอมเมนต์นั้นนะครับผม โอเคก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมโอเคเราวันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live for forever.